น้ำพระทัยเปี่ยมล้ำจำนงเจต หวังทำรงประเทศสมัครสมาน เป็นนักรบหาญกล้ามาเนิ่นนาน พระทรงงานเพื่อชาติองอาจคัน ด้วยเดชะปรเมศวิเศษศรี ปัญหามีทรงแก้ไขได้สุขสันต์ทรงเน้นราษฎร์ร่มเย็นเป็นสำคัญ พระทรงเป็นมิ่งขวัญของชาวไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้านายธานินทร์ประดิษฐ์อัยการจังหวัดแม่สอด